สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ ฝนก็สิตกค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าเฮาสิได้เห็ดหลายบ่นะคะ วันนี้ก็มีหมู่มาสองคนเท่านี้ล่ะค่ะ ซ้ำได้เข้าป่าใหญ่นะคะ หาเห็ดระโงก นี่ค่ะ ป่าก็บ่ไกลบ้านหรอกค่ะ บ้านพี่น้องนะคะ อยู่แถวนี้ ก็เลยพากันลองเข้าป่าไปเบิ่งว่าสิได้บ่นะคะ แต่ว่าก็พอมีอยู่ดอกค่ะ เห็ด แต่ว่าก็เป็นเห็ดทั่วๆไปนะคะ บ่แม่นเห็ดระโงก บ่แม่นเห็ดปวกนะคะ เป็นเห็ดผึ้งเห็ดหยังไปจั่งซี้นะคะ เห็ดบดดินบดหยังนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าบางเทื่อก็บ่แน่ใจว่าเป็นเห็ดอิหยังนะคะ แต่ว่าก็เป็นเห็ดกินนี่ล่ะค่ะ บางเทื่อก็บ่ฮู้ชื่อนะคะ แต่ว่าก็จำได้อยู่ว่า เออ เห็ดอันนี้นี่มันเป็นแบบนี้ ลักษณะนี้นี่ คือพี่น้องเพิ่นพากันมาเก็บ เพิ่นก็บอกว่าอันนี้เห็ดอันนี้ อันนี้นี่กินได้จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ เฮาเก็บไป เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือเห็ดผึ้งขมนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บางคนก็มักกินเด้อค่ะ เห็ดผึ้งขม ก็ไปต้มน้ำออกสองสามน้ำเอาซี้นะคะ มันก็บ่ขมแฮงนะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่ง ก็สิมาเคลียร์ บางเทื่อเคลียร์ไปไกลๆนี่ ถ้าฮอดยามเห็ดนี่ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เห็นเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง เทิงนี่ เทิงดอกใหญ่ดอกน้อย อันนี้ก็เป็นเห็ดบดดินค่ะ แกงแซ่บคือกันนะคะตัวนี้ ดอกใหญ่ อันนี้คือดอกใหญ่ของเพิ่นนะคะ ดอกนี้ บางคนก็ว่าเห็ดผึ้งเพิ่นว่า แต่บ่แม่นนะคะ เป็นเห็ดบดดินค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ ลักษณะดอกใหญ่เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง มาสิพาเก็บเด้อค่ะ บัดนี้นี่ นี่นะคะ เพิ่นเก็บพอดีถ่าพี่น้องนะคะ เพิ่นไปหาหน่อไม้อยู่ ก็เลยมาถ่าเพิ่น ก็เลยเข้าป่าไกลๆเบิ่งว่าสิได้เห็ดหยัง ก็เลยลองมาเบิ่งนะคะพี่น้อง พอดีมื้อนี้นัดกัน เพิ่นว่าสิพาไปเก็บเห็ดระโงกอยู่ป่าระโงกว่าซั่น นี่ค่ะ เฮาก็เปิดตามเลยค่ะ ก็มีกกยางกกหยังน้อยๆเกิดขึ้นหลายเลยค่ะพี่น้อง ป่าแถวนี้เห็ดจะออกเป็นประจำเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกกำลังงามค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็ตัดขาแหน่ บางเทื่อก็บ่ตัดขาแหน่ค่ะ รวมกันไป จะเอาไปตัดทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็ก้มไปส่องไปส่องเบิ่งไปนะคะ มันก็สิอยู่ตามกกหมอกกกไม้จั่งซี้ล่ะค่ะ ใกล้ๆ ฝนก็สิตกค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ตกรินตกหยังแหน่ล่ะค่ะ หาไปเด้อแถวนี้ เพราะมันมีนะคะ จั่งบ่ได้ไปไกลนะคะ คันไปไกลนี่ก็สิได้หลายอยู่ค่ะ ถ้าช่วงมันออกนะคะ นี่ค่ะ บางเทื่อถ้าเราบ่เปิดหานำหญ้านำหยังจั่งซี้ก็บ่เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกน้อยๆกำลังงามเลยค่ะนี่ อันเห็ดพวกนี้หาบ่ยาก เก็บบ่ยากเลยค่ะ ดึงเอาเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าดอกน้อยๆสิดึงง่ายค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ย้านเพิ่นมุ่นนะคะ เฮาบ่ย้านมันมุ่นเนาะ เฮาก็ดึงเอาเลย ถ้าเป็นเห็ดปวกนี่ เอายากแฮงค่ะพี่น้อง เก็บก็ยาก ดึงก็ยากนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกน้อยๆ ซี้เราก็เก็บเด้อค่ะ ถ้าแม่นปล่อยไว้ก็สิมีผู้มาเอาค่ะพี่น้อง เราก็เก็บเอาเลยค่ะพี่น้อง นะคะ กำลังงาม แต่บางคนได้ส่ำนี้ก็พอแกงนะคะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวก็สิหาย่างๆออกไปค่ะ เพราะว่าฝนกำลังตกนะคะ ก็ย้านมันเปียกเนาะ เพราะว่าเราก็สิไปป่าทางหน้าไปหาเห็ดละโงกอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าตอนถ่ายก็ มันก็แนมบ่ค่อยเห็นปานใดค่ะพี่น้อง ก็เบิ่งได้ส่ำนี้เนาะค่ะ บางเทื่อมาเก็บนี่ เห็นเห็ดนี่ก็ฮ้องใส่กันนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ขนาดเก็บดู๋อยู่ ก็ยังตื่นเต้นนะคะ พู้นค่ะ ดอกกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง พู้น พู้น เคลียร์หาจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่พี่น้องนี่ โอ้ย แต่ว่าถ้าไปเก็บหลายๆคน เข้าป่าหลายคนนี่แฮ่งม่วนแฮงนะคะพี่น้อง ย่างเป็นหนาเป็นหนาไป เห็ดนี่บ่คลาดสายตาค่ะ แต่ว่าเราก็บ่ค่อยรู้นะคะ ว่าป่าใดเห็ดหยังออก ป่าใดเห็ดหยังออกนะคะ พอเพิ่นรู้เห็ดนั่น เพิ่นก็เก็บคราวเดียว เพิ่นไปหม่องเดียวมันก็ได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ดอกใหญ่กว่าหมู่ค่ะ ส่ำนี้ก็ได้แกงหนึ่งนะคะ นี่ถ้วยหนึ่งก็คือสิพอดี ก็เคลียร์หาไป ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่เข้าป่าหาเห็ด แต่ก่อนก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อค่ะ คิดอยากลองเบิ่งนะคะ ก็ได้สมคิดอยู่เด้อค่ะ แต่บางหม่องที่เกิดหลายก็หลายคักอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ก็สิหาก่อนย่างออกเมือนะคะ ว่ามีบ่ บางเทื่อก็เกิดเด้อค่ะ นำจั่งซี้ ฝนกำลังตกนี่ ก็ขึ้นดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ เห็ด สิเป็นเห็ดผึ้งว่าค่ะนี่ เห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ดอกก็บ่ค่อยงามแหน่ บางเทื่อแมงก็กินค่ะพี่น้อง
เออ เห็ดผึ้งอิหยังดอกคือบ่งามวะ
ขนาดเก็บเห็ดส่ำนี้ก็เหงื่อแตกเหงื่อแตกพี่น้อง ร้อนอ้าวแฮงค่ะพี่น้อง
จะเข้าไปไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะคะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากติดตามให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ไปส่ำนี้นะคะ เมือมาคราวหนึ่ง ขอให้ฝน